สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ วันนี้มาพรีวิวเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะลงเล่นช่วง 5 ทุ่มนะครับ ก่อนไปดูพรีวิวนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำรวจความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันสักหน่อยนะครับ เริ่มกันที่ลิเวอร์พูลครับเจอร์เกนคล็อปออกมาให้สัมภาษณ์เองเลยนะครับว่าเกมนี้จะไม่มีประตูมือหนึ่งอย่างอลิสันเบเกอร์นะครับ มือ2อย่างแคลเลเฮอร์ก็มีอาการบาดเจ็บไม่ได้ลงเล่นกับทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้คาดว่าลิเวอร์พูลน่าใช้อาเดรียนลงสนามเป็นตัวจริงแหละครับ ขณะที่ผู้เล่นอื่นๆนะครับของลิเวอร์พูลที่มีปัญหาการบาดเจ็บก็มีทางด้านของเดียโก้โจต้าที่เจ็บมาตั้งแต่ก่อนปรีซีซั่นแล้วไม่ได้ลงกับทีมเลยนะครับ เกมนี้ไม่มีทางด้านของโจต้าอย่างแน่นอน ส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นพวกเขาจะไม่มีเอเมริกลาป็อกนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดนหรือว่าอีกายกุนโดกันนั้น พวกเขาไม่ได้ไปร่วมปรีซีซั่นที่สหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง คู่นี้เจอกันมา 5 นัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าถ้าดูตามสถิติแล้วสูสีพอๆกันเลยนะครับ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลชนะ 1 แมนซิตี้ชนะ 1 แล้วก็เสมอกันไป 3 เกม แต่ถ้าเกมล่าสุดจริงๆ ในเกม FA ครับรอบรองก็เป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะไปได้ 3-2 นะครับ ถ้าเจอกันในลีกนัดล่าสุดเล่นกันที่บ้านซิตี้เสมอกัน 2-2 เจอกันทีไรเนี่ยมีประตูทุกครั้งนะครับสำหรับเกมคู่นี้ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามกันหน่อยแล้วกันนะครับแน่นอนลิเวอร์พูลทางฝั่งของลิเวอร์พูลนั้นประตูเป็นทางด้านของอาเดรียนนะครับ ฝั่งขวามีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ คู่เซนเตอร์จะเป็นฟันไดกับโกนาเต้ ฝั่งซ้ายก็เป็นแอนดรูโรเบอร์สัน คู่กลาง 3 คนนะครับ กลาง 3 คนนั้นใช้เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย แล้วก็เตียโกอัลกันตารา แนวรุก 3 คนครับ โมซาร่านำทีมครับ มีหลุยส์ดีอาร์ต แล้วก็ดาวินนูเยสจะได้ออกสตาร์ตตัวจริง ขณะที่ทางฝั่งของซิตี้ครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะใช้ประตูตัวจริงเลยนั่นคือเอเดอร์สันนะครับ แบ็คขวาเป็นคลายวอลเกอร์ แบ็คซ้ายเกมนี้น่าจะใช้จอคาเซโลครับ คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นรูเบนดีแอสนะครับที่จะจับคู่กับนาธานอาเก้ขณะที่แดนกลางครับทางด้านของเควินเดอบรอยโรดี้และก็แบร์นาโดซินวาที่มีข่าวหนาหูเหลือเกินกับบาร์เซโลนาจะได้ลงตัวจริงในเกมนี้นะครับ เกมรุกครับริยาดมาเรสฝั่งซ้ายนั่นเป็นแจ็คกิริตและก็หน้าเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์ก็วัดกันไปตรงๆเลยนะครับระหว่างฮาแลนด์กับทางด้านของดาวินนูนเยสว่าเกมนี้ใครจะคมกว่ากัน ความน่าจะเป็นของเกมครับ เกมนี้อย่างที่บอกครับคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนี่ยิงประตูกันเยอะตลอดเลยนะครับ เกมค่อนข้างจะสูสีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีประตูให้ลุ้นกันสนุกอย่างแน่นอน แต่ถ้าถามว่าสกอร์จะขาดไหมผมคิดว่ามันไม่น่าจะขาดขนาดนั้นนะครับ น่าจะออกแนวเฉือนๆมากกว่า แล้วก็มีโอกาสสูงทีเดียวที่จะจบลงที่ผลเสมอในเวลาและตัดสินด้วยกันโดยจุดโทษ แต่ถ้าหากว่าจะให้เลือกผู้ชนะในเวลาผมมองว่าซิตี้เองที่วันนี้จัดชุดใหญ่ชุดเต็มมากกว่า มีความพร้อมมากกว่าน่าจะเฉือนเอาชนะได้ แต่อย่าประมาทลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลนั้นลงเกมอุ่นเครื่องมา 4 เกมขณะที่ซิตี้ลงเกมอุ่นเครื่องมาแค่ 2 เกมเท่านั้น แมตช์ฟิตเนสต่างกันพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้สูสีเป็นอย่างมากเลยนะครับคิดอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ